เอาละครับ เราก็มาถึง อุทยานที่เรียกว่าคุ้มวิมานดินนะครับ คนละ30 บาท ก็ได้ เดี๋ยวเชิญครับเชิญครับ ไป ตรงนี้ใครจะถือกล้องถ่ายภาพนิ่ง ผมถ่ายภาพเคลื่อนไหวอ่ะ เอาละ คุณ ถ่ายนู้น
ทำไงอ่ะ
ถ่ายเองไปเลยสองมือ
เออสอง
เออถ่ายไปเลยสองมือ
ที่เธอพูดว่ารัก มันแปลว่ารักหรือเปล่า ฉันไม่รู้ หัวแค่นั้นก็แค่เจ้าชู้ กล้าบอกได้ไหม นี่ครับ โอ้ ปั้นดิน ซื้อคูปองที่นี่
ปั้นมาปั้นมา ปั้นมา
ปั้นดินมา
ปั้นมา
ปั้นดินซื้อคูปองที่นี่ครับ
ทำให้คุณถิงอะ แม่ลูกไม่อยากทำแบบ
ของเขาก่อน
ปั้นดิน
อยากทำแบบ
ซื้อคูปอง
ปั้นดิน
ถ้าไปทำใหม่
ปั้นดินซื้อคูปองที่นี่ครับ จะปั้นดินไหมล่ะ ฝีมือปั้นเองกับมือ อยู่กับกลิ่นอายที่หอมกลุ่น ของเลสแฟร์เลยครับ ที่เป็นคนอ่ะ ฝีมือปั้นดินเองเนี่ย หมาฮงฮง นี่ครับ ไปทางไปบ้านดินครับ เอาล่ะ จุดกล้อง รัก อยากทำร้าย จะได้เผื่อใจไว้เจ็บ จะปั้นดินเปล่า
เขามี โตขึ้นเป็นในแบบอะไรต้องปั้นเลย
เนี่ย อ๋อวิวสวยมากเลย แต่แดดร้อน ไป ในใจเสมอ แค่อยากรู้ แค่นั้นเอง ไม่ต้องการจะประชิดใคร หรือเธอคิดเช่นไร อึดอัดนะเข้าใจไหม ที่ต้องยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเพื่อนกับแฟน อ๋อ นี่ไงเราก็มาดูบ้านดินฮะ
บ้าน
เหมือนบ้านปูนธรรมดาธรรมดา
ถ่ายวิธีการ เดี๋ยวไปทำไว้หลังบ้านนะสักหลัง บ้านเอง จะรอดไหม ไม่ทนหน่อยเนาะ แต่
นี่ดูนี่ โอ้โหทั้งฝนทั้งรถแม่โคตรชอบเลย แต่ว่าเราอะ
เงียบ โอ้สมม่วง กินมะม่วงมากเลย ห้องน้ำอยู่นี่ครับ ชุมนุมปั้นดินอยู่นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวนะขออนุญาตเก็บรูปครับ เอาละ1 2 3ต้องโรยจากต้น คุณจะโยนลงไปได้ไง เล็กลูกเก่งนิดเดียวเอง ไปข้างในมีอะไรไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้ ไม่นิดเดียว อย่ามึงงี้อย่ามาเลย
คุณหลอกดาว พ่อโดนแน่
มันก็เป็นแค่บ้านสวนแค่นั้นแหละ
ค่อยๆ เสียงเบาๆ
เอาตังค์คืน เก็บเอาค่าน้ำมันด้วย คุณหลอกดาว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ มาที่นี่นะครับ เพื่อมาดู ตรงบ้านปั้นดินนะครับ แล้วก็ที่นี่เราก็สามารถปั้นดินเป็นผลงานของตัวเองด้วยครับ
แต่ว่าไม่อยากตั้งมือ
เป็นประติมากรรมที่คุณทำกับมือ แล้วคุณพอใจในผลงานของมันนะครับ ลองเข้าไปดูข้างในได้ครับ ถ้าคุณอยากปั้นดินด้วยเองครับ ปั้นไหม
ไม่ไป
มา
อยู่แล้ว
แล้วมือ
ไปดูหนังเลย
<laughs> ใช่
พัทยา
แดดร้อนร้อน
นั่ง โรงหนังเย็นๆดูหนังแอค่ชั่นมัน
ใช ใช่แล้ว
ยิงกันตุ๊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 
กลางร่ม
ขนาดเด็กๆก็ยังปั้นดินเลยครับ ว่า โห ก็ขอบคุณที่คุ้มวิมานดินนะครับ <laughs> ถ้าใครมาคุ้มวิมานดินน่ะ คุ้ม ก็ ส่วนใหญ่ถ้าคนมาที่นี่ครับ เขาก็จะมาปั้นดิน มาสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะครับ ก็คือประติมากรรมที่มันทำจากดินเหนียว ดินเผาครับ
เขาซื้อนี่นะเขาไปซื้อที่
ถูกกว่าเยอะโคราช
<laughs> ก็ขอขอบคุณคุ้มวิมานดินด้วยครับ ก็ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับโอกาสนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ